สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้เราอยู่กันที่สถานีของโกบอยนะเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานีนะ วันนี้โกบอยออกทำงานสายนิดนึงเพื่อนๆนะเพราะว่าวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละครับ เจ้าล็อกกี้คันนี้ล็อกกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับรถของลูกค้า น้าท่านหนึ่งรู้จักกันนะครับเป็น เอฟ ซี โกบอยนะครับ แล้วก็พอดีน้าแกซื้อเจ้าล็อกกี้ตัวนี้มาเนาะตอนแรกก็หาซื้อรถจากโกบอยนี่แหละครับ แต่ว่าโกบอยไม่มีรถให้น้าแกแกก็ไปเจอที่ถูกใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษา ก็ทำการซื้อมาพอซื้อมาเสร็จแล้วก็น้าแกไม่ได้ใช้กระบะครับ ตกลงถามโกบอยว่าซื้อไหมซื้อนะครับน้าแกใจถึงมาก นี่ครับ น้าเจ้าของ เอฟ ซี นะครับคุยกับโกบอยจบก็ รู้เรื่องนะครับตกลงราคาได้วิ่งมาส่งถึงสถานีโกบอยเลยเพื่อนๆนะครับการซื้อขายต้องชัดเจนแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับใครอยากขายให้เราก็ซื้อ รับเองถึงที่หรือว่าจะมาส่งนะครับนะแกมาส่งโกบอยก็ให้ค่าน้ำมันแกอยู่นะ เนี่ยครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อรถจากโกบอยโทรมาสอบถามก็ยินดีนะครับปรึกษากันได้พูดคุยกันได้ตลอดเนาะ มิตรภาพดีๆมีทุกที่แหละครับน้าเองแกมาส่งก็ ด้วยความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับด้วยความยินดีเหมือนกันใครที่อยากมาเยี่ยมเยียนสถานีโกบอย ลองดูครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดหาใช้เนาะกระบะคอกเตี้ยหรือว่ากระบะคอกเกษตรไม่ดำเนาะมีหลายใบให้เลือก ใครอยากได้ใบไหนโทรมาสอบถามได้ครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่เหมือนเดิมครับโกบอยรับสายตลอดเวลา ตัวนี้นะแกจะเอาไปทำแพเทรลเลอร์นะครับย้ายแมคโคร แถวแถวเขต พนมสารคามเนาะใคร ต้องการใช้แมคโครขุดบ่อลอกบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมนะ เลี้ยงปลานะครับติดต่อนะแกได้ที่เบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
สี่ศูนย์เก้า
สี่ ศูนย์ เก้า
สามหนึ่งศูนย์สาม
สาม หนึ่ง ศูนย์ สามนะอะไรครับ
พรชัย
พรชัยนะครับใครใช้แมคโครแถว
ราชสาร
พนมสารคามบางน้ำเปรี้ยวนะครับเขตฉะเชิงเทราติดต่อได้เลย ตามเบอร์ที่โกบอยแจ้งนะครับราคามิตรภาพครับจริงๆแล้วนะแกเป็นคนใจดีเนาะ ทุกคนที่เข้ามาหาโกบอยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนนะครับเพื่อนๆ ลองดูครับใครใช้งานตรงกับงานไหนอันนี้นะแกไม่ได้ใช้ก็ขายให้โกบอยด้วยราคามิตรภาพนะครับใครหาใช้ก็โทรมาสอบถามจากโกบอยได้ต่อราคาแบ่งปันเลยครับ กำไร สามพัน ห้าพัน ขายแล้วเนาะ ได้ไหม นี่ครับยกลงคารถเลยนะเพื่อนๆไม่มีผุนะแต่เป็นพื้นไม้นะครับใบนี้เดี๋ยวยกลงเดี๋ยวโกบอยให้ดูเอาเครนมายกเลยนะครับ ได้ไหม นี่ครับเพื่อนๆใครอยากได้ใบไหนนะโทรมาสอบถามโกบอยได้เลย ใบนี้ยกลงจากเฉินหลงนะครับคัสซีอาจจะเล็ก นะครับแล้วก็มีข้อเกษตรเหลือสามใบนะครับแล้วก็อีกใบหนึ่ง ใบหนึ่งก็อยู่นี่ครับฮีโน่เหมือนกันนะครับ ยกลงจาก เอฟ สิบเจ็ด โกบอยจะ เอาข้อเกษตรขึ้นนะครับ แต่ละใบราคาเท่าไหร่เดี๋ยวโกบอยไล่เรียงราคาให้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวแจ้งราคาไปหมดเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น <coughs> ขออภัยเพื่อนๆครับอ่านี่ครับข้อเกษตรสวยๆยังอยู่นะครับสามใบ เดี๋ยวให้ดูเจ้าใบนี้ก่อนเนาะ นี่ครับยกลงกันเห็นๆเลยนะเพื่อนๆหนูให้สัญญาณเคนดีๆ ขึ้นอีกหน่อยหนู
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมากระแทกใบนี้นะพอพอ อย่าให้มากระแทกมีเนียม
ไปไป
ไปไปนะไปทางไหนล่ะพนมสัญญาณเคนน่ะ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยหนูโดนท้ายคัสซีนะเขา สวิงซ้ายไปหนู
ซ้ายซ้ายซ้าย
สวิงซ้ายไปหน่อย พอพอ เดี๋ยวบังโกนบี้ขึ้นอีกเบรกขึ้นอีก แทงบูมออกไป
แทงไปแทงแทงบูมแทงบูม
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยพอ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวก็บอยให้ดูนะเพื่อนๆอาจจะมีเสียงดังสักครู่นะครับ สวิงซ้ายอีก
วิ่งซ้ายนะวิ่งซ้ายหน่อย
ซ้ายมาซ้ายมาขึ้นไว้เบียดขึ้นอีก ขึ้นอีกเบียดขึ้นอีก แล้วก็แทงบูมออกไป
แทงบูมออกไป อีกเม็ดหน่อย
ขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้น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 
มังกรบี้
อีกอีก
อีกอีก เอาหนูวางเลย เดี๋ยวโกบอยให้ดูนะเพื่อนๆสักครู่ พอหนูมาลอง
อีกครับอีกครับอีกครับ
อ่าแทงมาแทงมา
อีกครับอีกครับ
เนี่ยเรียงกันอยู่นี่นะเพื่อนๆ
โอเคสวิงขวานิดนึง
เดี๋ยวโดนในไฟ
นิดนึงครับ โอเค
อ๋อ
มาหนัก
มาหนัก สองคนนี่ลูก สักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโกบอยให้ดูเดี๋ยวช่วยน้องจับกระบะสักครู่ นะครับไล่เรียงให้ดูรายละเอียดด้วยกันเลยเอา ได้ไหม เปิดได้รอบด้านนะใบนี้เพื่อนๆซ้ายขวาหน้าหลังเปิดได้หมดนะครับ ได้เปล่าไฟ นี่ครับเพื่อนๆยกลงจากร็อกกี้เป็นไงบ้างนะ
เยี่ยมเลย
คัสซีสวยนะครับนะแกซื้อรถได้สวยนะครับรถจอด นะครับซื้อรถใช้งานน้อยเพราะเดิมทีเป็นรถหลวงนะเพื่อนๆ เวลาหาซื้อรถก็อย่างที่โกบอยแนะนำแหละครับ หาที่คัสซีสวยไว้ก่อน อันนี้ก็จะมีช่วงท้ายนิดหน่อยนะครับตามสภาพนิดเดียวไม่มีผล นะครับคัสซีหลักสวยๆก็โอเคเลยครับใช้งานกันอีกนาน อันนี้เดี๋ยวนะก็ยิงทรายซับบนใหม่ มันต้องไปซับเหล็กเหล็กแบนเดิมมันเป็นไม้ใช่ไหม นะไปซับเป็นเหล็กเลย ของผมซับทุกคัน ยิงเอาสนิมออกให้หมด แล้วก็อัดสีรองพื้นอินบ็อกซี่ก่อนนะดี ช่วยได้เยอะ สวยๆเลย อะไร ฮะ เอายัง เลียครับเลีย เลียเลย เลียเลยครับเลียเลย เลียเลยครับเลียเลย โอเค พอพอ ยกวางเรียบร้อยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เดี๋ยวนะตีกลับนู่นเลย
กลับเลยครับ
ได้ได้ก็ไม่มีอะไรก็กลับได้เลยนะเสียเวลา
มันชนอยู่มันชนอยู่หลังรถ
ครับผม ขอบคุณมากนะขอบคุณครับ
มันชนสวยด้วยนี่
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะที่แบ่งปันแหมสามพันเหมือนได้เปล่าวะจริงๆ
เดี๋ยวไปหาใหม่
<laughs> ขอบคุณมากที่แบ่งให้น้องใช้ <laughs> ครับขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยครับผมเนี่ยครับนะแกก็เดินทางกลับเลยครับ
เดี๋ยวไม่กลับเลย
เอากระบะมาส่งโกบอยอย่างเดียวจริงๆนะมิตรภาพ
ต้องใส่ไฟก่อน
ที่สุด ครับ
ต้องใส่ไฟ
เอาได้เดี๋ยวให้น้องใส่ให้ นี่แหละครับ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวโกบอยไล่เลียงให้ดู แล้วยังเป่าใส่ไฟให้ นี่ครับเพื่อนๆยกลงเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวโกบอยแจ้งราคาให้เสร็จสับเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ รายละเอียด นี่ครับตรงเหล็กนะเพื่อนๆ แต่เป็นพื้นไม้นะครับ ราง เหล็กรางนะครับให้ดูรายละเอียดโดยรอบเผื่อ พี่ๆคนไหนหาใช้เป็นแผงข้างเปิดได้นะครับเป็นบานพับแบบนี้เป็นรถการไฟฟ้าเก่านะเพื่อนๆนี่นะครับ สภาพนี้ รั้วเราบน สภาพพื้นล่างดีนะครับเดี๋ยวกูบอยให้ดูพื้นในกระบะ อ่าให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้เลยครับ นี่เลยเนาะพื้นไม้ นะครับกระบะไม่มีตำหนิแต่ว่า เป็นกระบะที่แบบจอดทิ้งไว้นานนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูทุกรายละเอียดนะครับ ก็ใบนี้โกบอยขายอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะเพื่อนๆใบนี้สีส้ม สามหมื่นสองพัน นะครับ ก็เดี๋ยวดูกระบะข้อเกษตรนะครับโกบอยแจ้ง ราคาทุกใบเลย ลุงกำลังจะลงกระบะดำ นี่ครับข้อเกษตรโรมิเนียม อู่สหกิจนะเพื่อนๆเหลือสามใบเดี๋ยวขึ้นอีกใบก็จะเหลือสองใบนะครับ ใบหนึ่งโกบอยเอา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ สวยๆไม่มีตำหนินะครับแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วก็ใบนี้ใครจะเอาไปบิ้วหรือให้โกบอยบิ้วให้ก็ได้เหลืออีกหลายใบนะครับ ใบนี้โกบอยเอา สี่หมื่นห้าพัน ถอดลงจาก เอฟ สิบเจ็ด นะครับ ใบนี้ก็อยู่ที่สัก สี่หมื่น ก็ขายเพื่อนๆนี่ใบนี้สีขาวนะครับ สี่หมื่น แล้วก็เจ้าใบนี้ กระบะคอกเตี้ยเหมือนกันนะครับ โกบอยกำลังจะยกขึ้นใส่ ล็อกกี้ ล็อกกี้เพื่อติดเครนนะครับแต่ใครซื้อโกบอยก็ขายนะใบนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ ส่วนเจ้ากระบะดำ ใบนี้เดี๋ยวบิ้วใหม่นะเพื่อนๆโกบอยจะบิ้วใหม่นะครับเนื่องจากว่า มีลูกค้าท่านหนึ่ง วางมัดจำแล้วไม่เอานะครับ โกบอยก็ขายของชัดเจนนะเพื่อนๆอันนี้โกบอย เล่าสู่ให้ เอฟ ซี ฟังนะครับวิธีการซื้อของเนาะ ไปครับเพื่อนๆเดินทางไปไซต์งานกับโกบอยนะครับหลังจากที่ โกบอยลงกระบะดัมเสร็จเนาะโกบอยพูดถึงไว้ว่านะครับ กระบะดัมที่โกบอยขายเนาะโกบอยก็ขายแบบชัดเจนนะครับเพื่อนๆโกบอยลงคลิปลงรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็ โกบอยว่าโกบอยเป็นหนึ่งคนนะครับที่ขายของแบบชัดเจนนะครับไม่มีการอยากได้มัดจำหรือว่าอะไรนะครับส่วนหนึ่งนะครับเวลาซื้อของนะโกบอยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเวลาหาซื้อของนะครับ ควรดูให้ดีนะครับการตัดสินใจอันดับแรกเนาะ ขายได้ไม่ได้โกบอยไม่ได้ติดตรงประเด็นนะครับเพื่อนๆแต่ทุกอย่างมันติดตรงที่ว่าโกบอยเสียเวลานะครับเสียค่าใช้จ่ายในการ เรียกเคนนะครับเสียเวลาในการให้ทีมงานรอนะครับโกบอยขายแบบชัดเจนแต่ว่า นะท่านหนึ่งที่แกวางมัดจำไว้แก ดูเรียบร้อยดูรายละเอียดแล้ว add ไลน์แล้ว วิดีโอคอลหาโกบอยให้ดูทุกรายละเอียดตรงไหนดีไม่ดีนะครับก็มัดจำโกบอยก็ถามแล้วว่าเออนะ โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็มีเจ้าอื่นซื้อนะครับอะไรประมาณนี้แต่เนื่องจากว่า โกบอยให้เกียรติ ทุกคนนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อของกับกับโกบอยคุยเจ้าแรกก็ให้เจ้าแรกจบไปก่อนนะแกก็โอเคก็โอนมัดจำนะครับพอโอนมัดจำเสร็จนัดวัน ติดตั้งให้โกบอยไปส่งโกบอยก็มันไกลระยะทางแล้วก็คือ เอ่อมันตกลงค่าขนส่งกันไม่ได้นะครับแล้วก็น้าแกก็ตีรถมาเอาเองนะครับ พอมาถึงแล้วโกบอยไม่อยู่ โกบอยก็เตรียมงานไว้รอหมดนะครับแต่ว่าน้าแกก็โทรมาบอกว่าเออผมไม่เอานะกระบะกระบะมันแย่เกินไปนะครับ โกบอยไม่ได้ติดนะครับเพื่อนๆสำหรับของที่โกบอยอ่า ถ้า ซื้อแล้วไม่เอาอะไรแบบนี้โกบอยก็ขายให้คนอื่นได้เนาะสำหรับโกบอยเองโกบอยพูดเสมอถ้าของเราดีจริงนะครับขายให้ใครก็ได้แต่ส่วนหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าให้เสียเวลาครับเพื่อนๆในการซื้อของในการตัดสินใจโกบอยพูดเสมอโกบอยลงรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีการว่าหมกเม็ดไว้หรืออะไรนะครับ กระบะใบหนึ่งราคาประมาณนี้สภาพแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ ดูนะครับในการซื้อของเนาะเอาให้มันเหมาะสมนะครับ เอ่อโกบอยติดตรงแค่ประเด็นว่ามันเสียเวลานะครับเพื่อนๆเอ่อมัดจำแล้วนะครับโกบอยคืนมัดจำเต็มจำนวนนะครับไม่เอาไม่เป็นไรโกบอยคืนมัดจำนะครับเดี๋ยวโกบอยบิ้วแล้วก็ใส่รถตัวเองหรือว่าให้ลูกค้าท่านอื่นที่เขามีความต้องการซื้อขายให้ชัดเจนนะครับก็นี่แหละครับท้ายคลิปนะโกบอยแค่ฝากว่าเพื่อนๆพี่ๆถ้าตัดสินใจจะซื้อของนะครับสำหรับโกบอยเองถ้าใครจะวางมัดจำ โกบอยพูดเสมอให้เช็คดูก่อนว่าโกบอยมีตัวตนไหมนะครับขายของชัดเจนแค่ไหนรับผิดชอบแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นในการซื้อการขายตัดสินใจให้แน่นอนและชัดเจนก่อนนะครับก่อนที่จะโอนเงินหรือว่าก่อนที่จะซื้อของจากโกบอยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะเพื่อนๆโกบอยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่กดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมทุกๆคลิปของโกบอยนะครับก็คลิปนี้ก็เจอเจอกับโกบอยประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไว้เจอเจอกับโกบอยใหม่ในครั้งต่อไปนะครับแล้วไว้เจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม